สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae
แจ้งข่าว FC น้องไรอัลกาจบัณฑิต
จากโพสต์ล่าสุดใน TikTok ของน้องไรอัลกาจบัณฑิต @RyanJookru เป็นภาพบรรยากาศน้องไรอัลกาจบัณฑิต ได้วอร์มเสียงเพลง คิดถึงเธอของนา'กา ซึ่งเป็นเพลงที่ฮิตติดหูหมู่วัยรุ่นเมื่อ 9 ปีที่แล้วครับทุกคนแอดมินเข้าไปฟังต้นฉบับแล้ว เป็นเพลงของค่ายแกรมมี่ครับ ยอดวิว 16 ล้านวิวครับทุกคน เป็นเพลงที่เพราะดีมีความหมายอีกเพลงหนึ่งครับ ที่วัยรุ่นชอบนำมาร้องครับ ยิ่งน้องไรอันนำมาร้อง ช่วงท่อนที่ร้องว่า อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกินเนี่ย ช่วงนี้ครับทุกคนแล้วจังหวะที่น้องเอื้อนเสียงนะครับ ลูกคอเนี่ยแอดมินฟังแล้วชอบมากเลยครับทุกคน อดไม่ได้ที่จะเก็บภาพบรรยากาศดังกล่าวมาฝากเพื่อนๆ FC ทุกท่านที่รักน้องไรอัลกาจบัณฑิต ให้ได้รับชมรับฟังด้วยกันครับ พร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียวโอ้โห คิดถึงเธอ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย